Honda Brio Amaze ปี สองพันสิบสาม ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง V เบนซิน เกียร์ ธรรมดา ห้า สปีด ภายใน เบาะผ้า ล้อแม็กขอบ สิบสี่ เครื่องเสียง Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี พวงมาลัยไฟฟ้า Airbag คู่หน้า กระจกไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท หนึ่ง อัน ฟิล์มกรองแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ชุดแต่ง Modulo จากศูนย์ สภาพรถ บอดี้สวยเดิมๆทั้งคัน รถมือเดียว เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันเครื่องเกียร์ สาม เดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตร รับประกันเลขไมล์ ไม่ชนหนัก ไม่คว่ำ ไม่จมน้ำ ไม่ตัดต่อตัวถัง เลขเครื่องและเลขตัวถังตรง รับประกันการโอน ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สามพันแปดร้อย บาทต่อเดือน ผ่อนสูงสุด หก ปี ดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดบวกค่าโอน เงินสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อ เครดิตดีกู้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ สนใจโทรรอ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า รถอยู่บางเขน